สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้มี ลูก หรือว่า จะว่าผลไม้ก็ไม่ใช่ จะว่าพืชผักก็ไม่เชิงนะคะ อันนี้คือ เป็นลูกของ น้ำเต้าเซียนนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ที่เขาสำหรับเอาไว้ปรุงยานะคะ แต่คนจีนเขาจะนิยม ในการ เป็นสิ่งมงคล คุ้มครองป้องกันสำหรับครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะของคนจีนทั่วๆไป บ้านไร่วังพยอมก็ได้เมล็ดพันธุ์มาจากจังหวัดตาก นะคะ มีคุณยายท่านหนึ่ง ให้เมล็ดพันธุ์มาก็ปลูกนะคะ ปีนี้ ดกพอสมควร ไม่มีแมลงรบกวน ลูกสวยๆแบบนี้นะคะ คนโบราณจะเอาไว้ทำยานะคะแล้ว โอกาสหน้าบ้านไร่วังพยอมจะ มาบอกสรรพคุณทางยาของ น้ำเต้าเซียนชนิดนี้นะคะ คือวันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เพิ่งจะไปเจอนะคะ ปลูกไว้จนลืม จนเถาเขาแห้งนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ เป็นพันไม้ที่หายากอีกชนิดหนึ่ง ส่วน เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะพาไปดูนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้เก็บไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ออกจำหน่ายไปเกือบหมดนะคะ ลูกนี้ก็เป็นลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอม เอาไปแขวน ไว้ที่ ร้านของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ใครบอกว่าอะไรดี ใครบอกว่าอะไรวิเศษ ก็รับไว้พิจารณาหมดนะคะ เป็นแค่ สิ่ง ดึงดูดกำลังใจมาเท่านั้นนะคะ ก็ ลูกนี้บ้านไร่วังพยอมก็เลยเก็บไว้เองนะคะ เขาบอกว่ามีน้ำเต้าเซียน เราจะเป็นผู้ชนะเป็นผู้รอบรู้ มีคนคอยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ ส่วนอันนี้ เป็น น้ำเต้าเซียนเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ มีการปรุงแต่งนะคะ คือทำสีเป็นน้ำเต้าเงินและก็น้ำเต้าทองนะคะ ก็อันนี้ เป็นการที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สร้างรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะขายคู่กัน ในราคาในแบบนี้นะคะ ก็ดูสวยงามใครเห็น ก็ชื่นชอบ หรือจะซื้อทั้งคู่ สีทองทั้งคู่หรือจะซื้อสีเงินทั้งคู่ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ เหลืออยู่คู่เดียวนะคะ สำหรับ อันนี้ก็เป็นงานที่ทำจากธรรมชาตินะคะ ก็จะสับเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทอง ก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่เชื่อ ในสิ่งที่ว่าเหนือธรรมชาตินะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมา ชม ไม้ ลูกไม้ต้องเรียกว่าลูกไม้นะคะ ที่เป็นประโยชน์คือเป็นยารักษาโรคนะคะ แต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมพามาดูลูกเขาก่อนนะคะ ยังไม่ได้บอกสรรพคุณในตรงนั้นนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ